สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำคลิป Random ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะสามารถทักจองคิวมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะซึ่งตอนนี้จัดโปรแบบแชทอยู่นะคะสามคำถามเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะคะ ทักไปทางไลน์ได้เลยหมดเขตวันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะหรือใครอยากจะฝากนะคะถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะ ทักทางไลน์นะคะเริ่มต้นที่สิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ใครอยากสมัครสมาชิกนะคะจะมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทสมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ แล้วก็ใครนะคะอยากกดขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะคะข้างๆปุ่มแชร์ก็ได้เช่นกันนะคะขอบพระคุณทุกคนที่ support นะคะ แล้วก็นุ่นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ เนื่องจากคลิปน่าจะไม่ค่อยได้แจ้งเตือนแหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกันเลยนะคะส่งกระแสจิตกระแสใจมานะว่าคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เริ่มเลยนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันเองก็มองเธออยู่นะ แม้ว่าฉันจะมีอีโก้เยอะ แม้ว่าฉันจะมีอีโก้เยอะหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยเอ่อแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยแสดงออกฉันก็มองเธออยู่เงียบๆด้วยงานด้วยอะไรมันทำให้ไม่สามารถแสดงออกได้เต็มที่ เพราะว่ากลัวมันจะมีปัญหากลัวมันพังทลายกลัวมันได้ผลเสียมากกว่าผลดีแต่ฉันก็มองเธออยู่ แล้วก็เธอยังเป็นคนที่ฉันรักเสมอนะ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้อ่ะมันเหมือนเป็นรักแรกพบอ่ะมันเหมือนปาฏิหาริย์เหมือนกันนะที่ทำให้เรามาเจอกันและความรู้สึกของฉันมันก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเคยรู้สึกยังไงตั้งแต่วันแรกที่เจอเธอวันนี้มันก็รู้สึกแบบนั้นเพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงออกไม่ได้บอกไม่ได้ออกอาการหรือไม่ได้ทำให้เห็นแค่นั้นเอง และฉันอยากจะบอกเธอว่า เธออะทำให้ฉันเนี่ยเป็นคนที่อยากเติบโตขึ้นอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากมองโลกในแง่บวกมากขึ้นมองมีพลังของความสดใสมากขึ้น ยิ้มแย้มได้มากขึ้นเพราะเธอ เธอทำให้ฉันแบบว่าตื่นเช้ามามันมีกำลังใจมันมีแรงบันดาลใจ แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ตาม ฉันก็เป็นแบบนี้บางทีฉันก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนาะ ซึ่งเธอเองก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน แต่เราก็มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน คือ คือเป็นคนโลกส่วนตัวสูงทั้งคู่ แต่เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เอ่อ เป็นมิตรกับทุกคนน่ะ เธอกับฉันน่ะเราเป็นมิตรต่อกัน เธอเป็นมิตรกับคนอื่น ฉันก็เป็นมิตรกับคนอื่น เรามีเสน่ห์กันที่รอยยิ้มเนาะ หรือเราแบบ ดูนิ่งๆ แต่เรายิ้มเก่งเหมือนกันนะ แล้วเราก็เห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของคนอื่นเหมือนเหมือนกัน ตอนมาเจอเธอมาทำให้ฉันเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ หรืออยากจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น มันเริ่มมาจากเธอเลยนะ รวมถึงพอ พอเราประสบความสำเร็จแล้วอะเราก็อยากจะทำให้ครอบครัว อยากจะมองไปถึงอนาคต อยากจะสร้างอนาคต จากที่เคยล้มเหลว จากเคยเจอเรื่องราวที่มันผิดหวัง เคยเจอเรื่องราวดราม่าต่างๆมา พอเจอเธอมันเหมือนเป็นพลังงานบวก เป็นเหมือนสิ่งดีๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตอะมันทำให้ฉันสดใสและอยากมีเธอไปนานๆ หรืออยากให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ ตั้งแต่วันที่เรานิ่งๆกันไปหรือไม่ค่อยคุยกันอะฉันคิดถึงเธอตลอดเลยนะ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะมีสักวันหนึ่งที่เราเนี่ยได้กลับมาปรับความเข้าใจหรือเรามีจังหวะได้เดินมาเคลียร์กันตรงๆ เพราะตอนนี้เธอยุ่งฉันยุ่ง ตอนนี้เธอยุ่งฉันยุ่งต่างคนต่างยุ่ง ต่างคนต่างไม่ได้มีเวลาให้กันเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันเบาบาง แต่ฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะ ฉันยังมองเธอเป็นพลังงานบวก แล้วก็ยังเป็นคน เธอยังเป็นคนที่ฉันรักเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูว่าในอนาคตเนี่ย เราจะมีอะไรที่มันแบบก้าวพัฒนาขึ้น แล้วคงจะได้เคลียร์ใจกัน ฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ฉันน่ะยัง ยังเธอยังเป็นคนสำคัญสำหรับฉันเสมอนะ ยังอยู่ในใจเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่คือข้อความนะคะ ก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณ ความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันศุกร์วันพุธ ธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร วันอังคารวันเสาร์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีเมษนะคะ ราศีพิจิก ราศีเมษราศีพิจิกนะคะ เอ่อ มีราศีกันด้วยนะคะ มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ วันเสาร์นะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย